แสงย่อมสว่างแม้ในความมืดมิด
ความตั้งใจนั้น อาจจะไม่ใช่แค่ความตั้งใจของตัวเองก็ได้นี่คะ
ตกลงที่นี่ ที่ไหนนะครับ
ไม่ว่าที่ไหน ก็เป็นโลกที่คนอยู่ไม่ใช่เหรอ
อันยอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งจะมาป้ายยาซีรีส์เรื่องใหม่ Light Shop ซีรีส์ออริจินัลจาก Disney Plus Hotstar แนวแฟนตาซีดราม่าลึกลับจากทีมผู้สร้าง MOVING ซึ่งเป็นซีรีส์เกาหลีฟอร์มยักษ์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม การันตีรางวัลมากมาย อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ต้องดูเรื่องนี้ ตัวละครหลักของเรื่องมีใครบ้าง และความน่าสนใจของ Light Shop จะมีอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องโอติ่งนะครับ
พอตกดึก มีผู้คนหลากหลายเข้ามา มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
คังฟู เจ้าของผลงานผู้เขียนเรื่อง MOVING กลับมาพร้อมผลงานใหม่ Light Shop จากปลายปากกาเว็บตูนของเขาเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด พร้อมกันนี้เขาจะได้ร่วมงานกับคิมฮีวอน หนึ่งในนักแสดงจากเรื่อง MOVING ที่จะมากำกับผลงานซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วย โดยเรื่องนี้จะนำมาโดยนักแสดงคุณภาพฝีมือดีหลายคน ไม่ว่าจะเป็นจูจีฮุน พัคโบยอง แบซองอู ออมแทกู คิมซอลฮยอน อีจองอึน คิมมินฮา พัคฮยอกควอน ชินอึนซู คิมซอนฮวา และคิมกีแฮ เป็นต้น
มาทำทำทำอะไรที่นี่เหรอครับ
คุณไม่รู้จักฉันเหรอ?
จุดศูนย์กลางของเรื่องนี้เกิดขึ้นผ่าน Light Shop หรือร้านขายโคมไฟลึกลับแห่งหนึ่ง เป็นร้านเล็กๆ ท้ายซอยในตรอกมืดๆ มีเพียงร้านนี้ที่ส่องสว่างตลอดทั้งคืน เจ้าของร้าน Light Shop คือชายใส่แว่นดำคนหนึ่ง ชื่อจองวอนยอง ร้านของเขาอาจจะดูธรรมดา แต่ร้านแห่งนี้มีบางอย่างแตกต่างออกไปที่นี่มักจะมีบรรดาคนแปลกหน้ามาเยี่ยมเยียน ซึ่งผู้คนเหล่านี้ก็มีเรื่องราวของตัวเองที่แตกต่างกันไป เพราะที่แห่งนี้เชื่อมต่อระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย ตัวละครหลักคนอื่นๆประกอบด้วย ควอนฮยองจี พยาบาลสาวในหอผู้ป่วยหนักอาการโคม่า เธอให้ความสำคัญสูงสุดกับการฟื้นตัวของผู้ป่วยห้อง ไอ ซี ยู และเธอจะคอยแสดงด้านสดใสในทุกที่ทุกเวลาอีจียอง สาวลึกลับที่มีความสัมพันธ์บางอย่างกับฮยอนมิน ฮยอนมิน ชายที่ได้พบกับจียอง หญิงสาวลึกลับที่นั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์ระหว่างทางกลับบ้านทุกคืน และเขาได้เริ่มพูดคุยกับจียอง ผู้หญิงที่เขาพบทุกวัน เยวอน สาวปริศนาที่เดินผ่านตรอกมืดๆ สวมรองเท้าส้นสูงสีแดงในคืนฝนตก จีอุง นักเรียนมัธยมปลายที่ต้องผ่านตรอกซอยมืดๆ เพื่อกลับบ้านก่อนจะได้พบกับตัวละครต่างๆ ที่วนเวียนรอบๆ Light Shop แห่งนี้ ซอนแฮ นักเขียนบทที่มีความรู้สึกอ่อนไหว เธอได้พบเจอกับสิ่งแปลกๆ และมักจะเกิดเหตุการณ์ประหลาด หลังจากเธอได้ย้ายมาอาศัยอยู่ที่บ้านเช่าเก่าๆ ยังซองชิก ตำรวจสายสืบที่คอยตามสืบเรื่องราวสุดลึกลับที่เกิดขึ้นในบริเวณ Light Shop ซึ่งวอนชายลึกลับที่มักจะเดินไปตามตรอกซอยมืดๆ ด้วยร่างกายที่เปียกชื้นตลอดเวลา จองยูฮี คุณแม่ที่ใช้ให้ลูกสาวของเธอฮยอนจู ไปที่ร้านโคมไฟทุกวันเพื่อไปซื้อหลอดไฟ ซึ่งฮยอนจูก็จะแวะไปที่ Light Shop แห่งนี้อยู่เป็นประจำ เรื่องราวเหนือธรรมชาติของกลุ่มคนแปลกหน้าที่แต่ละคนได้พบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตที่กระทบต่อจิตใจ แต่แล้วทุกคนก็ถูกนำพาไปยัง Light Shop ร้านโคมไฟแสนสว่างที่ตั้งอยู่ท้ายซอยที่มืดสนิท ที่เส้นแบ่งแห่งความเป็นและความตาย ใครบางคนจะเป็นแสงเพื่อต่อชีวิต ตั้งใจดูซีรีส์นี้ให้ดี อย่ากระพริบตา และคุณจะพบกับกุญแจในการไขอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของคนแปลกหน้าเหล่านี้ ซีรีส์ Light Shop จะจบลงยังไงนั้น รับชมกันได้แล้วทาง Disney Plus Hotstar พร้อมพากย์ไทย ออนแอร์ สี่ ตอนรวดในวันที่ สี่ ธันวาคม มีทั้งหมด แปด ตอน สตรีมมิ่งทุกวันพุธเวลาบ่ายสามโมง
ถ้าออกจากประตูแล้วเดินไปสุดซอย จะมีร้านขายไฟอยู่นะ
เห็นใครงั้นเหรอครับ
คนที่ยืนอยู่บนเส้นระหว่างความเป็นและความตาย
ยังไงก็ต้องหาแสงของนายให้เจอ
พวกเขายืนยันว่าได้มองเห็นแสงสว่าง พวกเขายืนยันว่าได้เห็นอุโมงค์ที่มืดมิด พวกเขายืนยันว่าได้เจอกับคนที่พวกเขารักอีกครั้งหนึ่ง